อ่ะทักทายยามสายนะคะเพื่อนๆ เมื่อนี้มาสำรวจโคก ผลปรากฏว่าไม่เจอนะจ๊ะ บ่ต้องมาดอก เขาแม่กระทู้ โซนปากด่านนะคะ มาหาแล้วบ่ได้ บ่มีแนวใดพี่น้อง ได้แต่อันนี้ละ ดอกดิน ได้กำเดียวเท่านี้ละไปบ่ถือปลามัน เอาไว้ไปมาเขา ก็พอได้ได้อยู่นะคะนี่ ดอกดินจ๋าดอกดิน ผลปรากฏการเดินสำรวจป่า บ่พบอีหยังนะคะเพื่อนๆ ไม่ต้องมาไม่เจออะไรเลย มีแต่เห็ดอันนี้ละก็ตะเมาะแต่แมะ ปรากฏว่ารอบนี้ มาสำรวจเมื่อยซื่อๆพี่น้องเอ้ย บ่มีอีหยังได้ดอก ไม่มีอะไรที่จะได้เราไม่รู้ว่าจะได้อะไร เตรียมตัวเดินลงทางแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ถือบ่เห็นมีหยังดอกนี่ เห็ดน้อยเห็ดใหญ่ก็ไม่เห็น เพิ่นก็ได้เห็ดน้อยกันแน่อยู่คนละคนละหยุมสองหยุม แต่เห็ดใหญ่น่ะบ่เห็นดอกพี่น้องจ๋า อย่างน้อยก็รอดมาจะหาทางออกแล้ว บ่เจอ พื้นที่น่าเกิดก็ไม่เกิดเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ ไป หาทางออกก่อน เห็นหนทางละ เออเออเออยังเกาะโอ้ยเนาะมาเกาะทำฉันไว้ทำไมล่ะเนี่ยอู้จะได้ฟันอยู่ หนึ่งป่า ดูป่า การค้นหาเห็ดนะคะ อย่าหาว่ามันจะหากันง่ายๆนะ หายากคือกันพี่น้องเอ้ยนี่ ใต้อุ้มใต้อิ่มใต้ บางทีก็พื้นโล่ง แต่ข้างบนทึบ แต่บางหมองพื้นทึบแต่ข้างบนโล่ง มันก็มีหลากหลายแบบพี่น้องเอ้ยไป น้อยสิลงแล้วล่ะบ่พอเห็ดดอก อืม ไม่เจอจักดอกเลย ว่าสิพ่อเห็ดน้อยเนี่ยก็บ่เห็นพี่น้องเอ้ยมีแต่เคี้ยนี่ล่ะ เคี้ยก่อหอหลายหลายพี่น้องเอ้ยนี่ ก่อหอผู้ใดอยากได้เป็นยามาเก็บไปเด้อนี่หลายคัก น้ำปลาน้ำเขานี่ เคี้ยหยังก็ ไทยอีสานก็เอิ้นก่อหอนะคะ แต่ว่า ตามภาษายา ก็คือเคี้ยบอระเพ็ดนี่ละพี่น้องเอ้ยไป หาทางออกก่อนเออเออ บ่เห็น ไม่เจอก็ออกสิจะอยู่ทำไม ย้ายฐานอีกก่อน บ่ทรงคือพี่น้องเอ้ยนี่ ว่าสิย่างไปน้ำห้องนี่คือบ่ มันสิออกบ่น้ำห้องนี่ว่าสิหาเบิ่งเอาดอกดินจักกำอยู่ มีบ่บูดอกดินก็ได้ ปะเมื่อดอก พี่น้องเอ้ยบ่เห็นกันเลย จะอยู่ทำไมล่ะ กลับบ้านกันบาดนี้ ไป ขึ้นถนนก่อน